สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เราดูการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส กับภาคีเครือข่ายได้ทำงานในพื้นที่ แล้วก็ลงพื้นที่ไปติดตามผลสัมฤทธิ์ค่ะ เพราะว่าตัวเลขของการตั้งท้องในวัยรุ่นที่นครราชสีมานั้นเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา เทศบาลนครราชสีมาและภาคีเครือข่าย ร่วมกันขับเคลื่อน ท้องไม่พร้อมปัญหาที่แก้ไขได้ ภายใต้ยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดนครราชสีมา จากการทำงานภายใต้การสนับสนุนของสสส ทำให้อัตราการคลอดลดลง แต่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีในจังหวัดนครราชสีมา มีการตั้งครรภ์ซ้ำเพิ่มมากขึ้นในปี 2564 ร้อยละ 12.89 เพิ่มจากปี 2562 ที่ร้อยละ 10.42 การแก้ปัญหาการทำงานเชิงรุกของสสส กับภาคีเครือข่าย จึงต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายคือการลดอัตราการคลอดในวัยรุ่นจาก 25 คนต่อ 1,000 ประชากร ให้เหลือ 12 คนต่อ 1,000 ประชากร
โคราชเป็นจังหวัดที่ทางสสสมุ่งเป้าให้เป็นโมเดล ในการขยายไปจังหวัดอื่นๆ อัตราการคลอดของแม่วัยรุ่นน่ะที่จากปี 62 เนี่ยครับ 30 คนใน 1,000 คน ปี 64 เหลือ 21 คน ซึ่งเป็นจังหวัดที่โคราชเป็นจังหวัด top 10 มากๆ เมื่อช่วง 10 ปีที่ผ่านมาที่มีคุณแม่วัยรุ่นเยอะมาก ซึ่งสะท้อนถึงการทำงานอย่างจริงจัง แล้วก็ผมคิดว่าอย่างบริการเรื่องการคุมกำเนิด บริการการแจกสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อดึงดูดใจให้น้องๆ หรือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยสนับสนุนให้เยาวชนมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย เราพูดถึงทัศนคติเชิงบวกมากๆ ในเชิงพื้นที่นะครับ เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ที่ยังไม่พร้อมโดยเฉพาะในเยาวชน
ตัวอย่างการแก้ปัญหาที่ชัดเจนคือกลุ่มสองข้างทางรถไฟ ชุมชนเล็กๆ มีอาชีพเก็บของเก่าขายและรับจ้างทั่วไป ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน เด็กๆในชุมชนจึงต้องหยุดเรียนเพราะไม่มีเงิน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จึงทำให้สสส จัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนในชุมชนได้มีส่วนร่วมเรียนรู้ในเรื่องนี้ ทั้งเรื่องเพศศึกษา วิธีคุมกำเนิด การจัดกิจกรรมป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกลวง และการถูกคุกคามทางเพศจากสื่อพัฒนาช่องทางขอคำปรึกษาผ่านแอปพลิเคชัน จัดกิจกรรมค่ายจำลองสถานการณ์การแก้ปัญหา ขณะที่ถูกคุกคามทางเพศ เพื่อสอนทักษะการป้องกันตัวให้เกิดทักษะ และป้องกันตัวเองจากสถานการณ์ต่างๆได้
สภาพของชุมชน เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะในสังคมเรา โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กๆเนี่ยค่ะก็จะมีเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือกันหลายคนนะคะ ออกจากเรียนกลางคันบ้างมีความเสี่ยงกับการที่จะตกไปเป็น เหยื่อของอาชญากรรมแก๊งค้ามนุษย์ ก็คือเด็กๆยังไม่มีความรู้ในเรื่องของสุขภาวะทางเพศนะคะ เราก็เลยหาวิธีการแก้ปัญหาในชุมชนก็ปรึกษากันก็เลยได้รับทุน จากสสส.นะคะมาทำโครงการร้อยฝันสู่เด็กไทยคืนกำไรต้นทุนชีวิตก็จะได้ทำกิจกรรมได้เรียนรู้ได้เกิดทักษะจะมีสถานการณ์จำลอง ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเนี้ยเด็กจะแก้ปัญหายังไงจะใช้ทักษะ อะไรในการปฏิเสธ ในการที่ถูกคุกคามทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมของเด็กก็ปรับไปในทางที่ดีขึ้นคือทำงานตรงนี้มา 16 ปีแล้วนะคะส่วนของเด็กเนี่ยเราก็พยายามหล่อหลอมแล้วก็หยิบยื่นโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆให้กับเขา
ผลจากการทำงานทำให้สถานการณ์การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นดีขึ้นตามลำดับ อัตราการคลอดลดลง คุณแม่วัยใสมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีความรู้ความเข้าใจในสุขภาวะทางเพศ และมีการป้องกันที่ดีขึ้น หนึ่งในคุณแม่วัยใสเล่าให้ฟังว่าตั้งท้องแบบไม่ตั้งใจ ทั้งที่มีการป้องกัน ปัญหาที่ตามมาคือค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดู ทำให้เธอต้องเลือกป้องกันด้วยการฝังยาคุมกำเนิด และตั้งใจว่าจะมีน้องคนต่อไปเมื่อพร้อมเป้าหมายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนอกจากตัวเลขลดลงแล้ว ยังมุ่งสร้างทัศนคติเชิงบวกเรื่องเพศ เพื่อลดการติดเชื้อ HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และเพิ่มการเข้าถึงบริการอนามัยเจริญพันธุ์ที่ปลอดภัยทั้งเรื่องการคุมกำเนิดการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ นอกจากนี้จังหวัดนครราชสีมายังเป็นหนึ่งใน 20 จังหวัดต้นแบบที่สสส.ให้ความสำคัญเพื่อเป็นโมเดลขยายยังพื้นที่อื่นๆด้วย ปัจจุบันสถานการณ์การตั้งท้องในวัยรุ่นจังหวัดนครราชสีมาดีขึ้นตามลำดับในปี 2564 อัตราการคลอดในวัยรุ่นอายุ 10-14 ปีอยู่ที่ 1.01 คนต่อพันประชากร ลดลงจาก 1.16 คนต่อพันประชากรในปี 2562 สอดคล้องกับกลุ่มวัยรุ่นอายุ 15-19 ปีที่มีอัตราการคลอดอยู่ที่ 21.06 คนต่อ 1,000 ประชากรในปี 2564 ซึ่งลดลงจากปี 2562 ที่มีจำนวน 30.8 คนต่อ 1,000 ประชากร สำหรับตัวเลขที่ลดลงนะคะเป็นเพราะว่าคุณแม่วัยใสได้เข้าถึงบริการอนามัยเจริญพันธุ์ที่ปลอดภัยค่ะทั้งการคุมกำเนิดและการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect วันนี้สวัสดีค่ะ